สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า อันคลิปนี้หั้นป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟัง ในเรื่องการเลี้ยงหมูขุนเนาะจ้า หมูขุนหมูขาวหั้นนะพี่น้อง อันเลี้ยงหมูขุน10ตัวนี่เนาะจ้า เวลาขายนี่คนเลี้ยงหมูคือเฮานี่สิได้กำไรจักบาทเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้อันต้นทุนในการเลี้ยงหมู ไอ้หมูขาว10ตัวนี่เอามาลงคอกนี่ เฮาสิต้องใช้ต้นทุนเท่าใดเนาะจ้ะ ในคลิปนี้ป้าแอ๋วจะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับพี่น้องผู้กำลังคิดอยากสิเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ หารายได้เสริม หารายได้เสริมจากงานประจำเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูขุนหมูขาวเนาะจ้ะ ในคลิปนี้หั้นสิเว้าสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าไอ้ป้าแอ๋วนั่นก็บ่ทันเคยเลี้ยงดอกจ้ะ เพราะว่าป้าแอ๋วนั่นเลี้ยงพวกไอ้หมูพื้นบ้าน หมูป่าลูกผสมเนาะจ้ะ แต่ว่านำเรื่องนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อว่าพี่น้องผู้สนใจเลี้ยงหมูขาวเนาะจ้ะ อันป้าแอ๋วก็ไปอันสอบถามได้ข้อมูลมาจากไอ้พี่น้องอันในหมู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหมูขาวอยู่หลายเจ้าอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงหมูคือป้าแอ๋ว เพิ่นเลี้ยงหมูขาว บาดนี้อันเพิ่นเอาไปซื้อลูกหมูมาจากฟาร์มหมูที่เขาเพาะพันธุ์ลูกหมูขายนะพี่น้อง เพิ่นเอามาลงคอกแล้วเพิ่นก็ขุนแล้ว บาดนี้หมูหั้นได้100กิโล เพิ่นก็มีพ่อค้ามารับเอาเนาะจ้ะ อันป้าแอ๋วก็เลยไปเล่นนำเพิ่น แล้วก็เลยได้เว้าได้คุยนำเพิ่น ก็เลยอยากนำเรื่องนี้มาเว้าคุยสู่พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องมักเลี้ยงหมูแบบหมูขุนหมูขาวนะพี่น้อง เพื่อได้เป็นแนวทางเบิ่งต้นทุนเบิ่งรายได้เนาะจ้ะ ก่อนตัดสินใจเลี้ยงหมูเนาะ อันสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ สนใจและมักการเลี้ยงหมูคือป้าแอ๋วเนาะ อันกะอย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ติดตามเบิ่งคลิปนำกันถึงวิธีการเลี้ยงหมู อันสาระ วิธีแก้ปัญหา วิธีการเลี้ยงดูให้อาหารเนาะจ้ะ ก็จะเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ แชร์ประสบการณ์สู่กันฟัง เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเว้าเรื่องวิธีการเลี้ยงหมูขาวเนาะจ้ะ ต้นทุนการเอาหมูมาลงคอก แล้วก็ต้นทุนการเลี้ยงดูเพิ่นเนาะจ้ะ ระยะเวลา แล้วก็เวลาขายเฮาสิได้กำไรหลายปานใดสำหรับคนเลี้ยงหมูคือเฮาเนาะจ้ะ มาเว้าถึงต้นทุนตอนเอาลูกหมูมาลงคอกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ไอ้ต้นทุนราคาซื้อลูกหมูอันมาลงคอกเนาะจ้ะ อันสำหรับหมูขาว อันอยู่บ้านป้าแอ๋วนี่ อันคนในหมู่บ้านเพิ่นเอามาลงนั่น ราคาลูกหมูหั้นตัวละ 1,700 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอามาลงคอกเนาะ อัน 10 ตัวมันก็สิเป็น 17,000 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้พอเอามาลงคอกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารที่สิให้หมูกินนั่นก็มีอยู่3สูตรเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีระยะเบอร์1ระยะเบอร์2ระยะเบอร์3เนาะจ้ะ ระยะเบอร์1ก็คือตอนนั้นเราเอาลูกหมูมาลงคอกเนาะพี่น้อง มันจะเป็นของไอ้ลูกหมูรุ่นน้อยเนาะจ้ะ ราคามันก็สิอยู่กระสอบละ700กว่าบาทเนาะจ้ะ ราคาแล้วแต่ว่าสิใช้ของยี่ห้อใดเนาะจ้ะ ของเพิ่นนี่เพิ่นใช้ยี่ห้อใดบุ ป้าแอ๋วก็ลืมถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าราคา700กว่าบาท 720นี่ล่ะเพิ่นว่า บาดนี้เลี้ยงไปจักเดือน เดือนกว่าๆเพิ่นก็จะมาเปลี่ยนเป็นเบอร์2เนาะจ้ะ สูตร2เพิ่นว่า ราคาก็สิอยู่ในราคา500กว่าบาทเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้เลี้ยงไปอีกจัก2เดือนกว่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมาเปลี่ยนเป็นสูตร3หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าเบอร์3เนาะจ้ะ ราคา480บาทบ่เพิ่นว่า ก็สิใช้อาหารอยู่3สูตรเนาะจ้ะ3เบอร์ บาดนี้ระยะเลี้ยงดูเนาะจ้ะพี่น้อง ระยะเลี้ยงดูนับตั้งแต่มื้อเอาหมูมาลงคอกเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเลี้ยงไปประมาณ3เดือนกว่าๆเนาะจ้ะ ประมาณ3เดือนครึ่งนี่ล่ะ ก็เอาออกเพิ่นว่าขุนให้มันได้ถึง100กิโลเนาะจ้ะ ระยะเวลาการเลี้ยงหมูขาวเนาะจ้ะ ใช้เวลาประมาณ3เดือนครึ่ง บาดนี้เพิ่นว่าหมูนั่น โตหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นถัวเฉลี่ยใส่ เพิ่นคิดออกมาให้ป้าแอ๋วฟัง เพิ่นว่าหมูตัวหนึ่งที่เราเอามาลงคอกนี่ มันสิกินหัวอาหารนี่ รวมถึงเบอร์1เบอร์2เบอร์3นี่ คิดแล้วมันสิตกตัวละ7กระสอบเพิ่นว่าพี่น้อง7กระสอบเนาะ คูณค่าใช้จ่ายไปเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ถ้าคิดเป็นโตละเนาะจ้ะพี่น้อง โตละเฮาสิมีค่าใช้จ่ายรวมถึงค่าซื้อลูกหมูเนาะจ้ะ ตัวละ1,700บาทนั่นนะ สิมีค่าใช้จ่ายเลี้ยงหมูตัวหนึ่งจนได้ขายนั่นประมาณ5,000เพิ่นว่า ตัวละ5,000บาทเด้อจ้ะพี่น้องต้นทุน10ตัวนี่ก็50,000เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นทุนในการเลี้ยงดูหมูขาวจนได้ขายเนาะจ้ะ บัดนี้ถ้าเราได้ขายในกิโลละ75บาทเนาะจ้ะ ตอนนี้ราคามัน75บ่เพิ่นว่า ราคาในราคา75บาทต่อกิโลเนาะจ้ะ บัดนี้หมูนี่เราขุนได้ให้มันได้100กิโลนี่ เราก็สิได้ตัวละ7,500บาทเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้7,500บาทนี่คูณไป10ตัวนี่เราก็สิได้ขายหมูได้ประมาณ75,000บาทเนาะจ้ะพี่น้อง 75,000 บาท บาดนี้เรามาหักต้นทุนของเราออกเนาะจ้ะ ทั้งค่าลูกหมูทั้งค่าอาหารแล้ว พอถัวเฉลี่ยใส่ตัวละ5,000เนาะจ้ะ คิดแล้วเพิ่นว่าก็สิประมาณ50,000เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นทุนในการเลี้ยงหมู3เดือนกว่าๆแล้วได้ขาย เราก็สิได้กำไรอยู่25,000 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะป้าแอ๋วนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังคร่าวๆเนาะจ้ะ ต้นทุนกับกำไร การเลี้ยงหมูขาวหมูขุน10โตเนาะจ้ะใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือนครึ่งเนาะจ้ะบ่ถึง4เดือนเนาะเพิ่นว่าคันผู้ใดเลี้ยงฮอด4เดือนนี่ถือว่าหลุบเพิ่นว่า ผู้เพิ่นเลี้ยงหมูขาวเนาะไปเอาไปถามเพิ่นมา ไปเล่นไปคุยนำเพิ่นมาก็เลยมานำมาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับพี่น้องผู้บ่ทันได้เลี้ยงเนาะจ้ะกำลังคิดว่าอยากสิเลี้ยงป้าแอ๋วก็เลยว่านำเรื่องนี้มาเว้าสู่ฟังเพื่อสิมีประโยชน์กับพี่น้องผู้กำลังคิดอยากสิเลี้ยงหมูพอได้เป็นแนวทางคิดถึงต้นทุน รายจ่ายรายรับเนาะจ้ะพี่น้องเว้าสู่กันฟังก่อนตัดสินใจเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ พี่น้องก็สิสงสัยเนาะจ้ะเว้าคุยเรื่องหมูขาวถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งคือเห็นตั้งแต่คอกหมูดำหมูป่าลูกผสมเนาะจ้ะถ่ายคลิปลูกหมูฟาร์มหมูของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ คอกหมูเพิ่นฟาร์มหมูเพิ่นนั้นป้าแอ๋วบ่ได้ถ่ายเพราะว่าไปหาเพิ่นน่ะป้าแอ๋วบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำชาร์จแบตไว้อยู่เรือนเนาะจ้ะไปขอบักหุ่งเพิ่นมาตำก็เลยไปนั่งเล่นนั่งเว้านั่งคุยนำเลาก็เลยโอ๊ยคือเป็นตาสนใจเนาะเอามาลงคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนนะเผื่อพี่น้องผู้คิดอยากสิเลี้ยงหมูก็พอได้เป็นแนวทางคิดถึงต้นทุนแล้วก็คิดถึงกำไรเนาะจ้ะก่อนสิเลี้ยงหมูว่าเราสิตัดสินใจเอาหมูมาลงคอกจักโตเนาะจ้ะเลี้ยงส่ำนี้แล้วสิได้กำไรจักบาทเนาะจ้ะก็เลยยกตัวอย่าง10โตให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเว้าให้พี่น้องฟังหั้นล่ะจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดเด้อจ้ะก็อย่าลืมเด้อกดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้ะเพื่อสิได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอด ทั้งพี่น้องบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็พี่น้องอีสานบ้านเฮาผู้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะจ้ะแล้วก็พี่น้องทั้งสปป.ลาวเนาะเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดคลิปแรกๆเนาะจ้ะก็เบิ่งติดตามกันมาเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณกับผู้เพิ่นกดติดตามใหม่เนาะจ้ะสนใจการเลี้ยงหมูติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเดี๋ยวในคลิปหน้านั้นสิมามีหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกเนาะจ้ะสิเฮ็ดคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งอีกก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า